สวัสดีค่ะอันนี้เป็นผลเทสหูฟังน็อตบของคุณอนุรักษ์นะคะนี่นะคะเพีงนี้เลยสามารถใช้งานได้ปกติเลย,ยจะให้ฟังช้างแรกค่ะนี่ค่ะนีข้างแรกนะคะ แต่ไปข้างที่สองฝั่งนี้นะคะอือค่ะฟังสองขังง้นพร้อมกัน ไยินปกตินะคะใส่ติดทั้งสองข้างเลยสามารถใช้งานได้ปกตินะคะผ่านค่ะ